ทีนี้มาดูการเจรจาของฝั่งทหารนะคะ จากเลื่อนไปสรุปแล้วเนี่ยได้มาคุยกันสักประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ ซึ่ง สิบโมงครึ่งเนี่ยทางพลตรีวินไทยสุวารีก็บอกว่าในส่วนของผู้บัญชาการทหารของฝั่งไทยกับกัมพูชาก็ได้เริ่มเจรจากันนะคะ ของฝั่งเราเนี่ยเป็นพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองนะคะ มีพลเอกโปเฮงผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่ของกัมพูชาออกมามีข้อสรุป สี่ ข้อ เออ ขออภัย เจ็ด ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคือหยุดยิงเด็ดขาด ทั้งสองฝ่ายตกลงหยุดยิงในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งเพื่อยุติการปะทะและลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นนะคะ สอง คือคุ้มครองประชาชน อันนี้ก็ต้องมีการเน้นย้ำถึงมาตรการคุ้มครองพลเรือน โดยจะไม่มีการยิงโจมตีหรือดำเนินการอะไรที่เป็นอันตรายต่อทรัพย์สินและชีวิตประชาชนที่ชายแดน สาม คืองดการเสริมกำลังค่ะ ห้ามมิให้มีการนำกำลังทหารหรือยุทโธปกรณ์เพิ่มเข้าไปในพื้นที่พิพาทเพื่อป้องกันการยกระดับของสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับส่วนข้อที่สี่คือเรื่องการห้ามเคลื่อนย้ายกำลังนะครับ ตกลงกันว่าจะไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลภายในพื้นที่ชายแดนที่อาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือเพิ่มความตึงเครียดนะครับ ส่วนข้อที่ห้าคืออำนวยความสะดวกการส่งกลับครับ คือทั้งสองฝ่ายก็จะให้ความร่วมมือและอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ในการส่งกลับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์การปะทะ ซึ่งก็เป็นการแสดงออกถึงด้านมนุษยธรรมและบรรเทาความเดือดร้อนนะครับ ข้อที่หกเป็นการจัดตั้งชุดประสานงานเฉพาะกิจกันเพื่อให้การแก้ไขปัญหาในพื้นที่เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ แล้วก็มีการตั้งนะฮะคณะกรรมการเนี่ยสี่ฝ่ายสี่คน
อืม
นะฮะต่อต่อหนึ่งฝ่ายนะครับ แล้วก็อันข้อที่เจ็ดคือรอผลการประชุมคณะกรรมการ จี บี ซี นะครับ ซึ่งก็เป็นคณะกรรมการที่จะเป็นชุดที่รัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้นำนะฮะ
อืมค่ะ
ก็คือเจ็ดประเด็นที่ทางกองทัพมีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่าย
ค่ะโอ้โฮ
ก็เป็นการตกลงร่วมกันประมาณนี้
ภาพนี้มีความหมายนะคุณก้อง คนก็ไปคอมเมนต์ภาพนี้นะคะ
ครับ
ในเพจเนี่ย เยอะๆ เยอะมากๆเลยนะบอกว่า
ครับ
เอ่อ ทหารไทยสู้ๆ แค่ท่านั่งแม่ทัพกุ้งก็กินขาด
ครับ
คุณดูสิ
ภาพนี้
เงยหน้าองอาจ
อ่า
สบตา แล้วอีกฝั่งนึงทำอะไรอะคะ
เช็ดหน้าอยู่ท่านแม่ทัพ
หรือเกาหัวหรืออะไรแต่ว่าคือถ้าดูไวๆเนี่ยจะเหมือนกับว่า
โปเฮงใช่ไหมฮะ
ก้มหน้าปิดตา โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
อืม
แต่จริงๆก็เรา เราจะไปตีความแบบนั้นก็ไม่ได้นะ
ใช่เพราะว่ามันจังหวะช็อตตั้งแต่ละ
มันจังหวะมันช็อตแค่นั้นเองค่ะ
อ่าครับ
แล้วเนี่ยคุณผู้ เอ่อ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็จะเห็นคอมเมนต์นะเนี่ย ดิฉันก็ชอบนะ เขาบอกว่าเขาไม่เงยหน้าสู้เราเลยครับท่าน นี่พูดถึงมารยาทในการสนทนาบอกว่า เอ่อ มีท่านหนึ่งบอกท่านแม่ทัพน่าเกรงขาม มันต้องอย่างนี้ตึงๆ ไม่ใช่ยิ้มนะให้เหมือนรบกันหน่อยนะ
ครับ
บอกว่าขแมรไม่กล้าสบตา แล้วก็ท่านแม่ทัพอย่างตึง
ครับ
ข่มทุกท่วงท่า สายตาที่มองเนี่ยมันเฉียบมันเลิศนะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่
ครับ คอมเมนต์ที่ในเพจกองบัญชาการทัพไทย
ในอันนี้ในเพจใช่ค่ะ ทีนี้ไปดูฝั่งของรัฐบาลนะคะ รัฐบาลเนี่ยวันนี้มีการแถลงตั้งโต๊ะนะคะ
เรียกว่าแสดงท่าทีอย่างเป็นทางการแบบนานๆที่จะเห็นทีนึงอะพี่
อืม ใครกันบ้างล่ะคะเนี่ย อ๋อ คุณภูมิธรรม
มี
คุณมาริศคุณพลเอกณัฐพล
ครับ
แล้วก็หมอมิงอะนะคะ คุณภูมิธรรมเนี่ยมีอ่านแถลงการณ์บอกว่ารัฐบาลไทยยืนยันความจริงใจ แล้วก็ใช้ความพยายามยุติสถานการณ์โดยเร็ว การเจรจาข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยก็ถือเป็นประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่ทีนี้ปรากฏข้อเท็จจริงว่ากองกำลังกัมพูชาละเมิดข้อหยุดยิง เดี๋ยวไปฟังในช่วงนี้ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลไทยเคารพต่อผลการหารือที่เมืองปูตาจายาประเทศมาเลเซีย และปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพื่อหยุดยิงตามที่ได้แถลงร่วมกัน แต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ากองกำลังกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยมีการใช้อาวุธยิงต่อกำลังฝ่ายไทยในหลายพื้นที่ ทำให้ทหารฝ่ายไทยต้องตอบโต้อย่างเด็ดขาดและเหมาะสม เพื่อปกป้องอธิปไตยและชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์ พร้อมกันนี้ รัฐบาลได้ประท้วงไปยังประธานอาเซียน สหรัฐอเมริกา และสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นสักขีพยานในการเจรจาเพื่อให้ได้ทราบว่าการละเมิดข้อตกลงนี้เป็นเหตุจากการไม่ซื่อตรงไม่จริงใจของกัมพูชาอย่างชัดเจน
อืม
วันนี้ทำวันนี้ออกมาประท้วงอย่างเป็นทางการ
อ่า ควรจะทำตั้งนานแล้วนะคะจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
อืม
ก็กลายเป็นเรื่องขณะเดียวกันในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเอง ก็มีบทบาทซึ่งก็นั่งอยู่เมื่อกี้ข้างๆคุณภูมิธรรมนะคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์ก็มีการทำหนังสือนะครับ
คุณมาริศนะ อืม
เพื่อที่จะประท้วงไปยังเขาเรียกว่าส่งไปหลายคนโดยเฉพาะคนที่มาร่วมสังเกตการณ์ทั้งคนกลางอย่างมาเลเซียก็คือส่งไปที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะครับเรื่องข้อมูลที่ทางกัมพูชาเนี่ยละเมิดข้อตกลงเรื่องการหยุดยิงนะฮะแล้วก็รวมถึงส่งไปที่สหรัฐอเมริกา
อืม
แล้วก็สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นผู้ผู้สังเกตการณ์ทั้งสองประเทศทั้งสองฝ่ายนะฮะส่งข้อมูลว่าเนี่ยเราเนี่ยทำตามเขาเรียกข้อตกลงแล้วนะ
ค่ะ
แต่ทางฝั่งนู้นเนี่ยกัมพูชาเนี่ยไม่ได้ทำตามแล้วเราก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์มาให้ด้วยนะฮะเพื่อที่จะเป็นการเขาเรียกว่าเราต้องพยายามที่จะต้องปกป้องตัวเองบ้างนะฮะ
อืม อืม อา อืม